สวัสดีครับ วันนี้ครูติวจะมาแนะนำการวิเคราะห์การเขียน essay นะครับ ไม่ว่าจะเป็น task หนึ่ง หรือ task สอง การเขียน essay ที่ดีนะครับ จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ต้องมีองค์ประกอบดังนี้เลย อันแรกจะต้องมีทรัพยากรศัพท์ครับเขาเรียกว่า lexical resource นะครับ อันที่สองครับ จะต้องมี grammatical range and accuracy นะครับ การใช้หลักภาษาที่ถูกต้องนะครับและแน่นอน ต่อไปครับ ส่วนที่สามนะครับสามส่วนใหญ่ coherence and cohesion นะครับ การปะติดปะต่อเป็นเรื่องราวและการรวมตัวกันครับ เรามาดูในแต่ละประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ lexical resource มีอะไรบ้างนะครับ ทรัพยากรศัพท์อันแรกเลยจะต้องมี transition word นะครับ คือคำหรือวลีที่ใช้เชื่อมโยงนะครับ ในการเข้านำไปสู่เรื่อง อย่างเช่นคำว่า uh, therefore, furthermore อย่างนี้ครับ in addition นะครับ ต่อไปครับ การใช้ synonyms นะครับ คือคำที่มีความหมายเหมือนหรือใกล้เคียงกันครับ ต่อไปเรามาดูการใช้หลักภาษาที่ถูกต้องแน่นอนนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง อันแรกเลยคือการใช้ pronoun ที่ถูกต้องคือสรรพนามนะครับจะต้องใช้ถูกต้องอย่างเช่น สรรพนามทำหน้าที่เป็นประธานครับ เช่น I, you, we, they, he, she, it นะครับ พวกนี้จะต้องใช้อย่างถูกต้องหรือสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ต่อไปครับการใช้ voice นะครับ มี active voice ประธานเป็นผู้กระทำ passive voice นะครับ ประธานเป็นผู้ได้รับการกระทำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสิ่งของนะครับ หรือเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ มันไม่สามารถ take action ได้ด้วยตัวมันเอง ต่อไปครับ การใช้หลักภาษาที่ถูกต้องแน่นอน ต่อไปเป็นเรื่องของการใช้รูปประโยคที่หลากหลายครับ ในประโยคนั้นจะต้องมีประโยคความเดียวครับในงานเขียน essay ของเรานะครับ ประโยคความเดียวเขาเรียกว่า simple structure นะครับ โครงสร้างเดียว ประโยคความรวมนะครับ ตรงนี้ประโยคความรวมเป็น compound sentence หรือ compound structure นะครับ ประโยคความซ้อนนะครับ complex sentence หรือ complex structure นะครับ ประโยคความรวมและความซ้อน จะต้องมีให้ครบครับ ยิ่งมีหลากหลายประโยคยิ่งดีครับ ต่อไปโครงสร้างที่เรียกว่า parallel structure นะครับ โครงสร้างที่มีรูปแบบเหมือนกัน อย่างเช่นนะครับ ถ้าแบบมีคำนามตามด้วย and นะครับ จะต้องตามด้วยนาม หรือถ้าเป็น adjective ก็ต้องเป็น adjective นะครับ ต่อไปครับ using correct spelling and punctuation นะครับ การใช้การสะกดที่ถูกต้อง และการใช้เครื่องหมายวรรคตอนที่ถูกต้องครับ สรุปนะครับ ถ้าเราอยากได้คะแนนสอบ IELTS ในส่วนการเขียนนะครับ การเขียน essay เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น task หนึ่ง หรือ สอง สิ่งเหล่านี้นะครับ จะต้องมีให้ครบจะได้ได้คะแนนเยอะนะครับ มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือมี lexical resource นะครับ ทรัพยากรศัพท์ ก็จะแบ่งเป็น transition word กับ synonym อันที่สองนะครับ grammatical range and accuracy การใช้หลักภาษาที่ถูกต้องนะครับ มี pronouns มีการใช้ voice มีการสะกดคำที่ถูกต้องเครื่องหมายวรรคตอนที่ถูกต้องครับ การใช้โครงสร้างรูปแบบที่เหมือนกัน การใช้รูปประโยคที่หลากหลายนะครับ รูปแบบโครงสร้างประโยคที่หลากหลาย ส่วนที่ สาม ครับ การปะติดปะต่อเรื่องราวนะครับ เป็นเรื่องราวแล้วแล้วก็การรวมตัวกันของเนื้อเรื่องครับ ถ้ามี สาม ประเด็นหลักนี้ครบครับ รับรองนะครับ ได้คะแนน หก ขึ้นไปแน่นอนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่หลาย ๆ ปัจจัยบวกเข้าไปด้วยนะครับ